สวัสดีค่ะ พบกับช่องปทุมรัฐสไตล์กันนะคะ วันนี้ก่อนอื่นขอฝากให้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่เคียงผาคาเฟ่ค่ะ อยู่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ ตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆเลย เนื่องจากว่ามีอาคารที่เป็นคฤหาสน์นะคะ มีบ้านสวยงามมากเลยนะคะ ดูเลยค่ะ คฤหาสน์ร้อยล้านนะคะ ใครก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นที่จะมาชมกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างค่ะ ไปกันเลย ตรงนี้เป็นจุดทางเข้านะคะ ก่อนเข้าเราก็จะแลกคูปองท่านละ ห้าสิบ บาท เพื่อใช้แทนเงินสดในการแลกซื้อของทั้งที่ร้านค้า และที่คาเฟ่ด้านบนก็ได้ค่ะ แล้วเราจะเข้ากันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงหน้าคฤหาสน์ร้อยล้านแล้วนะคะ สวยงามอลังการเวอร์วังมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราไปดูใกล้ๆอีกนิดนึง แต่ขอเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่ห้ามเข้าไปภายในค่ะ ไปกันเลย ยิ่งใหญ่ อลังการมาก ด้านหลังนี่เป็นหน้าผานะคะคฤหาสน์ก็ตั้งอยู่หน้าผาเด่นเป็นสง่าเลย ที่ชื่อเคียงผาก็เนื่องจากว่าติดหน้าผานี่แหละค่ะ สวยงาม ยิ่งใหญ่ไหมคะ ที่นี่เป็นแลนด์มาร์กนะคะ เป็นม้าสีทองกับสีขาวทั้งหมดห้าตัว สำหรับใครจะมาที่นี่ก็มีช่วงเวลาปิดเปิดนะคะ ช่วงวันจันทร์เขาจะหยุดทุกวันจันทร์ และช่วงวันอังคารถึงวันพฤหัสเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สามทุ่มค่ะ มากันนะคะ อย่าได้พลาด เราจะเดินไปดูข้างในกันค่ะ ตรงนี้เป็นสระน้ำ มีน้ำพุด้วยด้านหลัง มีเรือพายด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าเขาให้ลงเรือได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ลมพัดเย็นสบายดีนะคะ ในวันนี้ มองไปก็เห็นวิวสวย ด้านล่างนี่จะเป็นร้านขายขนมขายของฝากกัน ส่วนด้านบนจะเป็นคาเฟ่ค่ะ ตามไปเลย ไปทุกคนขึ้นไปคาเฟ่กันจ้า เราสั่งอาหารออเดอร์อาหารเสร็จแล้วเรามานั่งรอที่บริเวณโต๊ะข้างนอก มีผู้คนมาเยอะเหมือนกันวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ แล้วเราก็ได้รับเพจเจอร์มา รอจนเสียงเตือนดังเราก็เข้าไปรับอาหารมาค่ะ อาหารที่เราสั่งมาแล้วนะคะ เป็นข้าวกระเพราหมูห่อไข่ และมาม่าเกาหลี ส่วนเครื่องดื่มคือลาคาปูชิโน่เย็นค่ะ และมัทฉะชาเขียวนมเย็นค่ะ มากินกันเลยทุกคน เราก็เต็มอิ่มไปกับบรรยากาศคฤหาสน์สุดหรูกันแล้วนะคะ ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีความสุขกันค่ะ ลาแล้วค่ะ